โอเคครับก็ ทริปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะลอง ตกปลาหน้าแพ ตกหน้าดินดูบ้าง เป้าหมายของเราคือปลาหมอพัตเตอร์ใช่ไหมลุง
ใช่
อยู่ที่แพลงทูนตกปลาหมอพัตเตอร์ กับปลามีปลาอะไรบ้างที่จะกินได้
มีหน้ามีปรากฏ
ปลากดใช่สองปลานี่แหละเดี๋ยวลองดูครับหน้าแพ สนุกสนุกอีกหนึ่งเกมครับ ไป
ใช่มันเยอะป่ะ ลุงพยายามนั่งเพ่งดูว่ามันใช่แบบนี้
พี่
กลัวอะไรกูแพ้กูแพ้กูข้ามความมึง ถ้ากูโดนนะมึงโดนกันเละกับตาลำกูไม่ยอมแน่เลย
ดึงแล้ว
นี่แต่ละทางที่ตุ้งใส่กลางเลย ทำเลยมันไม่มีโดนได้ทำเลยรอวิ่งเอารอได้หนึ่งรอ5,000แล้วก็สองขวบ ทำเลยทำจ้างเอา วิ่งเอาเลย
เรียบร้อย
อีกแล้ว
ไอ้ยะ คนเดียวจริงไหมเนี่ย
อย่างนี้มันครับ
ใหญ่ไหม
ชิงจังหวะกับมันเปลี่ยนคันแล้วมันอย่างนี้เอง ดูครับใส่ตาม
โอ้โหเยอะน่าดูโอ้โหเยอะต้องน่าดู
ดุ้งดุ้งไปยืนทำอีกมาเร็ว อยู่ที่แพลุงนี่
ใหญ่ป่ะ
โอ้ย
โลครึ่ง
โอ้น้ำหางมันดิ ยังไม่เห็นตัวมันเลยลุง โอ้โหเถียง โอ้โหโอ้โหดูดิดูน้ำหาง ดูมันโบก
มันแบ่งกระบวนการไปลุทั่วเลย
โอ้ยดูมันโบก สวยมากไซส์นี้ อันนี้ได้แต้มนะครับโอ้โห มา ตัวหน่อยใกล้ๆเลย นี่ไง ว้าว เต็มครับ เปลี่ยนมาใช้เอาคันเล็กๆตก นี่ครับ ปลาหมอสี หมอพัตเตอร์ฮะ ไซส์นี้ น่ากินไหม สุดยอดเดี๋ยวเราหาตัวต่อไป
โอ้โหฟองขึ้นเพียบเลย หลุด
ไม่ใช่กันกะว่ามันอยู่
เรียบร้อย
ร้อยครับเพียง โอ้ยดีจังเลย โอ้ย ขันตอนอ่อนอย่างนี้เดี๋ยวมันโอ้โหเถียงโอ้โห เป็นไง ดูมันสู้ดิ วิ่งคอกระสูบเลยอะ ดูดิทำ โอ้ดูดิขันอ่อนเลยนะ
เล่นแม่เล่นก้าวก็พันก่อนนะ
โอ้ยไปพันกันนี่
ผ่านแล้ว
พันกันนั่นแหละ
ราคาเป็นใครนะครับเนี่ย
กินคู่เลยครับ
ตัวมันใหญ่กว่าตัวนี้ ไอ้สวย ช้อนแล้วยกไม่หมด
เรามันต้องถ่ายลุงเลยต้องถ่ายมันต้องถ่ายลง
ใส่ปลา
เนี่ยเดี๋ยวนั้นไล่วันเนี่ยนี่ที่
ดูไซส์ครับ ยอดครับ เป็นเกมหน้าแพ้อีกหนึ่งเกมครับ สนุก โอเค ยอด
อยู่ไหม
อยู่ครับ ครับจะพันอะไรอยู่
ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เหียง เย่หลุดมาแล้ว ตอนแรกพันอะไรอยู่
โอ้โห
ตัวไม่ใหญ่อะไรเล็กก็เมื่อกี้หน่อย
แล้วก็ตีกันโดนแล้ว เชื่อลุงเถอะ
นี่ครับ
อย่างนี้ยันเย็นมันต้องกลัว
เกม fishing หน้าแพลุงพูน
วันนั้นที่กำลังมากับ
ไอ้ทำไม่ต้องเสือกช้อน
ไอ้เนี่ย
ช้อนเอง
วันนั้นทาย
ช่วงมันเข้าก่อนลุง
ลุงว่าเนี่ยอากาศอย่างนี้อากาศดีแล้วนะได้จะแต่ทุกคนนมพังไหมตัว
ไอ้ทำไม่ต้องเสือกช้อนเดี๋ยวช้อนเอง ปลาหมอ ทำไมเขาต้องตั้งชื่อว่าเป็นปลาหมอพัตเตอร์เดี๋ยวมันหล่อเหรอ ปลาหมอสีนี่แหละ อุ้ย ช้อนสองรอบครับ โอ้ เป็นไงฮะเนี่ย รอ สวิงนี่ ช้อนชะโดมัน
มันมีแบบ
นี่
กระดูกหมอดีคิดหายเลยไอ้ขนาดไม่
เล็กกว่าตัวแรกฮะ
เดี๋ยวเรา
หาตัวต่อไป โอ้ยเถียง ตัวใหญ่ครับ ดู ไอ้สวยเลยโอ้ย ตอนนี้เราก็
โอ้ จ๋าไม่มากินข้าวด้วยกัน
ทำหยิบสวิงให้หน่อย ตัวใหญ่ว่ะ แล้วก็นั่งพักเที่ยงกันที่แพนะครับ เป็นเกมตกปลาอีกหนึ่งเกม ปลาหมอพัตเตอร์เขาเรียกปลาหมอนะ ใหญ่มากครับพี่ โอ้ย หายเบี้ยตอบอีกไอ้เหี้ย
ปัง
ใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวเราความ โอเคถ่ายรูป